ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel นะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราก็มีอ่าเป็นแบงค์ห้าบาทนะครับ ไม่ใช่เหรียญนะครับ เป็นแบงค์ห้าบาทนะครับ รุ่นเก่านะครับ ด้านหลังน่าจะเป็นวัดอ่า ผมไม่แน่ใจว่าเป็นวัดเบญจมบพิตรหรือว่าวัดอรุณกันแน่นะครับ ใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ เนื่องจากมันเป็นรูปภาพแบบเก่านะครับ ผมก็มองค่อนข้างยาก แต่ลักษณะผมคิดว่าน่าจะเป็นวัดเบญจมบพิตรนะครับดุสิตวนารามนะครับผมซึ่งแบงค์แบงค์นี้นะครับบอกเลยนะครับว่าณปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าคุณมีนะครับแบงค์ห้าบาทนะครับ เอาเป็นว่าเป็นวัดเบญจมาบพิตรละกันนะครับ ก็นะครับผมยินดีรับซื้อให้เลยนะครับ ในราคาอยู่ที่ประมาณนะครับอ่าเริ่มต้นก็ ห้าพัน บาทนะครับ แต่เดี๋ยวนะครับ คุณต้องดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะครับ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยเป็นแบงค์ห้าบาทแบบในภาพเลยนะครับ แล้วในส่วนของด้านหน้านะครับ จะมีจุดสังเกตอะไรกันบ้างนะครับ มาดูกันได้เลยนะครับ แล้วในส่วนฝั่งของด้านหน้านะครับ เราก็จะเห็นเป็นพระบรมรูปนะครับ หรือพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับ ของรัชกาลที่เก้านะครับ ในวัยหนุ่มอยู่เลยนะครับ ผมก็แบงค์นี้นะครับ ถ้าเป็นแบงค์ปกติทั่วๆไปเนี่ยราคาเล่นกันก็อาจจะไม่ได้แพงมากนักนะครับ อาจจะไม่ตรงกับราคาที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ แต่เนี่ยถ้าเพื่อนๆเป็นนักสะสมตัวจริงเนี่ยดูแบงค์นี้นะครับก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่านะครับมันมีความพิเศษอย่างไรนะครับ เรามาดูกันในส่วนของฝั่งของหมวดตัวเลขกันนะครับ ผมในส่วนของทางธนบัตรทางด้านบนก่อนเลยนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับจะเห็นนะครับตัวหนังสือนะครับที่เป็น หนึ่ง เอส สี่ เก้าศูนย์ศูนย์ สามสี่ศูนย์ นะครับ ดูให้ดีๆนะครับ แล้วต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของด้านล่างนะครับ ที่เป็นเลขไทยก็จะเป็นหนึ่งพอแล้วก็เป็นเลขตามเหมือนกันนะครับผม ซึ่งนะครับนี่แหละครับจุดพิเศษก็คือ หนึ่ง เอส กับหนึ่งพอนะครับ ก็คือเป็นหมวดเลขหมวดพิเศษนะครับ หมวดหายากนั่นเองนะครับ ที่ทำให้แบงค์นี้นะครับมันมีราคานะครับ ใครที่มีที่บ้านนะครับ ก็ลองไปสังเกตดูนะครับ แค่มีตัว S นะครับ แล้วก็ตัวพอนะครับ ก็สามารถขายได้แล้วนะครับ ผมซึ่งราคารับซื้อเริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน บาท สภาพไม่ผ่านการใช้ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ ตามนั้นเลยนะครับ ผมก็นะครับ ผมหวังว่านะครับ อ่าหน้าเป็นเพื่อน เอฟ ซี นะครับ ดูคลิปน่าจะจบนะครับ แล้วก็น่าจะพอเข้าใจนะครับ ว่าแบงค์ไหนมีราคาและแบงค์ไหนไม่มีราคานะครับ อย่างที่ผมพูดไว้ข้างต้นนะครับ ข้างต้นคลิปเลยก็คือแบงค์ที่เขาเล่นหากันในส่วนของ อ่าเลขหมวดเนี่ยจะมีราคาแพงนะครับ ส่วนแบงค์ปกติที่ไม่ต้องสนใจเลขหมวดไม่ต้องสนใจอะไรเลยนะครับพลิกหน้าพลิกหลังกลับมาดูแล้วพบว่านะครับเป็นแบงค์ที่ อ่าตรงกับที่คลิปเราลงนะครับ มันก็มีราคานะครับ แต่ราคาเล่นกันเนี่ยก็ไม่ได้แพงนะครับ ไม่ได้แพงเลยนะครับ ตามนั้นนะครับ หวังว่านะครับจะเข้าใจนะครับ แล้วก็นะครับ ใครที่มีก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับอย่าลืมทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไปด้วยก็ได้นะครับ จะได้ติดต่อได้นะครับ ก็คือนะครับ คอมเมนต์ว่า มีนะครับแบงค์ธรรมดาหรือว่าแบงค์หมวดนะครับ ถ้ามีแบงค์เลขหมวด S พอพานนะครับ ก็คอมเมนต์ว่ามีเลขหมวด S พอพานนะครับผมจะได้โทรไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นธนบัตรที่มีราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ต่อหนึ่งใบนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเพจทางช่องเราด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ